โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น GeoGuessr แบบ Daily Challenge กันนะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้ข้างล่าง โอเค โอเค อันแรกภาษาก่อน เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้กัวเตมาลา นี่ง่ายง่ายง่ายกัวเตมาลา ก็คือเมืองหลวงนะกัวเตมาลา โอเค ถูกต้อง โอเค กดทับกันหมดเลย เอ๊ะ น่าจะกัวเตมาลาเหมือนเดิม กัวเตมาลาเมืองหลวงด้วย เอ้า เคนยา แต่ทำไมผมเห็นเป็นโฟบาฮะ นี่เซาแอปเหรอ ไม่เคยเห็นเซาแอปที่เป็นแบบนี้อ่ะ ยุโรป โอเค ถูกต้องยุโรป โปบาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นของคีกิสถานเนาะ ไม่น่าใช่โกเต ไม่น่าใช่โกเต บังกลาเทศก็มีเหรอ ฮะ ภาษาอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นเหรอ เกาหลีใต้ 9,600อันนี้ก็กดชิดอีกครั้งหนึ่งมากดต้องกดเคนยา อันนี้กดยุโรป อันนี้กดเอเชียถูกต้อง เราไปเล่นกดลิงก์กันบ้าง ก็คือเราไปเล่นกดลิงก์กันบ้างดีกว่า เราจะไม่มากดแรงแต่เราจะมาไม่ใช่กดแรง อันนี้เราก็จะมาเล่น Battle Royale ไม่เอายูเอลอะฮะโอเค ไม่เอาทีมดูเอล โอเค เอา Battle Royale แบบ Country มันน่าจะง่ายนะ กดไปเลยโอเค น่าจะเต็มกันแล้วแหละ อันนี้คือแถมนะแถมกดแรง ไม่กดแรงสิกด Battle Royale อันแรกหนูลองเดินไปก่อน โอเครอบนี้เล่น9คนเนาะ โอเค อันนี้ คิดไม่ออก ยุโรปต้องเป็นประเทศที่เป็นโซนยุโรป ส่งไปยุโรปเลย ครั้งแรกเราต้องหาดูก่อนว่ามันเป็นประเทศอะไร รถขับเลน ขวา ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะก็ต้องขับเลนขวา ไม่ใช่ยูเครน <coughs> นั่นไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่รัสเซีย ลองไปเช็คก่อน ไม่ใช่เช็ค เดี๋ยวลองใช้ตัวช่วยก่อนโรมาเนียหรือบัลแกเรียล่ะ คิดว่าโรมาเนีย บัลแกเรีย เอาใหม่ อันนี้เป็นคนมอนเตริโกเป็นคนเช็ค โอ้โหอันนี้เป็นคนนอร์เวย์ไอร์แลนด์ อันนี้ก็ไอร์แลนด์ นี่อิตาลี น่าจะเต็มแล้ว รอแป๊บนึงมันก็จะเข้าเกม โอเคผมกดต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีอะไรนี้ขั้นไว้อยู่ อันแรกไม่น่าใช่ยูเครน ฮะ ไม่ใช่บัลแกเรียไม่ใช่โครเอเชีย ฮะ ยูเครน ป้ายก็เป็นภาษารัสเซียเนาะแต่นี่ไม่น่าใช่รัสเซีย นี่ไงอันนี้มันเบลอไว้เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นชื่อประเทศยูเครน โอเคใช่ด้วยอันนี้ภาษารัสเซียคือยูเครน โอเคไทยอันสุดท้ายไปแอลเบเนียโทนท่านออกไปบอดเขาได้กดบอสเนีย อันแรกตกมาข้างล่าง ไหนจะมีโดเมนให้เรารู้ไหม ไม่น่ามีไม่น่ามี ฮะ CS CS คืออะไรอ่ะ คลิปนี้เช็คหรือเปล่าเช็ค อ๋อไม่ใช่ โซเกีย อ้าวมั่วถูกเฉย โซเกีย อ้าวมั่วถูกเฉย โซเกีย คิ ย โซเกีย อันนี้คิดว่าเป็นอาเจนเพราะว่าท้ายรถสีดำเนี่ย ใช่ถูกด้วยอาเจนดูจากสีของท้ายรถเพราะว่าเป็นสีดำถ้าไม่ใช่อาเจนก็จะได้กดอุรุกวัย โอเค สองคน สองคน ฮะ เหมือนไทยอ่ะ ไทยเหรอ ไม่ใช่ภาษาโซนบ้านเราเลย ฟิลิปปินส์เหรอ กด F กด F อินโดนีเซีย สิงคโปร์ โอเค นี่คืออินโดนีเซีย โอ้โหแห้งมาก นี่ ขอดูสองข้างทางก่อน เฮ้ย แดงก็ถึงขอบนิวซีแลนด์ เย้ <coughs> Go.